สวัสดีค่ะฉันสลินทิพย์ทัพมงคลทรัพย์นะคะนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดค่ะ คือจริงๆแล้วนะคะคำว่าเสม็ด Let's go เนี่ยเรา ไปดูชื่อแต่ละที่นะคะว่าสมุยพลัสใช่ไหมคะสมุยโมเดลแล้วก็เกาะช้างเราก็เลยมาตั้งคิดกันว่าเอ๊ะคำเก๋ๆคืออะไรเสม็ด Let's go ก็คือไปเสม็ดกันเถอะง่ายๆง่ายๆเองก็คือว่าเสม็ด Let's go มันมีวิธีทางออกก็คือว่าเหมือนกับประมาณว่าชวนกันไปเที่ยว ไปเที่ยวไหนล่ะไปเที่ยวเสม็ดสิใช่ไหมง่ายๆง่ายๆเองแต่ว่าโครงการนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ sandbox ด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่าจะเข้ามาเที่ยวกันง่ายๆแต่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วเนี่ย ก็เข้าได้ตามปกติแต่ถ้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องเข้าตามมาตรการโครงการ sandbox เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยถ้าไม่ได้รับวัคซีนเลยนะคะหรือวัคซีน1เข็ม หรือ เคยมีผลว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 มาก่อนนะคะก็จะต้องมีการตรวจ ATK นะคะเพื่อที่จะได้เข้าไปในท่องเที่ยวในเกาะเสม็ดได้ แต่ว่าในการที่จะตรวจ ATK เนี่ยสถานที่เราก็จะมีอยู่นะคะบริการก็คือท่าเรือเทศบาลบ้านเพ ทีนี้คุณก็สามารถที่จะใช้ใบรับรองแพทย์นะคะเพราะว่าเราตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมคะก็จะมีใบรับรองแล้วก็จะสามารถอยู่ได้อีก7วันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่ได้รับวัคซีนเลยนะคะแล้วก็ ผลตรวจว่าเป็นเชื้อโควิด -19 มาก่อนทีเนี้ยเราสามารถที่จะ ป้องกันตัวเองและก็ป้องกันคนอื่นได้ถามว่าทำไมเมื่อสมัยก่อนนี้ เข้าเสม็ดโดยง่ายๆไม่เห็นจำเป็นจะต้องตรวจเลย เอ๊ะทำไมตอนนี้มาถึงจะต้องตรวจใช่ไหมคะก็เป็นประเด็นนี้เองค่ะว่าเพราะเรากำลังรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในเครือโครงการเสม็ด Let's Go แล้วก็ Sandbox ก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำตรงนี้เพื่อที่จะให้รู้ว่า เราก็ป้องกัน แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะได้มีความรู้สึกว่ามั่นใจในการที่จะมาเที่ยวพื้นที่ เพราะพื้นที่เราคลีน สะอาด ปลอดภัย สิ่งเดียวที่เราจะทำก็อย่างที่เราบอกกันประจำเลยนะคะว่าเราต้องมีสำนึกต่อตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ตรงนี้ค่ะที่ทำให้เราจะต้องมีการตรวจ ATK ให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทย เพราะฉะนั้นตรวจเถอะค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้รับวัคซีนเลยสักเข็มนะคะ เพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมจริงๆ เราก็อย่างน้อยป้องกันได้ระดับหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งการท่องเที่ยวก็จะได้ปลอดภัย และก็จะเป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเปิดมาเมื่อ 1 พฤศจิกายนเพื่อรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แล้ว เผอิญว่ามีคนไทยที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยนะคะ มีการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อ การท่องเที่ยวเราก็จะต้องหยุดชะงัก แล้วเศรษฐกิจก็จะไปไม่ได้ ทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาใหญ่เข้าไปอีกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะก็อยากที่จะฝากให้นะคะว่านักท่องเที่ยวก็ ทำตามมาตรการนิดนึง ท่านก็จะได้ท่องเที่ยวอย่างสบายใจนะคะ
สวัสดีครับผมพิษณุเขมพันธ์ ที่ปรึกษาสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดครับ ครับเกาะเสม็ดโฉมใหม่หลังวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนรูปโฉมการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่ง เป็นลักษณะของ New Normal เป็นลักษณะที่ต้องมีการ ระวังเว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากอนามัยปฏิบัติตามระเบียบของสาธารณสุขทุกประการ อันนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวสร้างความปลอดภัยในการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ย ทิศทางการท่องเที่ยวต่อไปเนี่ยจะไม่ใช่รูปแบบเดิมแล้วแต่เป็นรูปแบบที่ต้องระวังป้องกัน นะครับถือว่ายกกาดสูงเอาไว้ อย่าให้กาดตก ตรงนี้ จะเป็นการทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับจะเดินรุดหน้า ไปได้เรื่อยๆเพราะอย่างยิ่งเกาะเสม็ดเนี่ยเป็นเกาะที่ ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งจังหวัดระยอง มีรายได้ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าล้านบาท นะครับจำนวนห้องพักมีประมาณ 3,721 ห้อง รองรับนักท่องเที่ยวได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 คนต่อวัน ซึ่งก่อนโควิดเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเกาะเสม็ดประมาณ 1,600,000 คน แต่หลังจากโควิด จบลงไปแล้วนะถือว่าจบลงไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับ เรามีการใช้วัคซีนนะฮะมีวิธีการป้องกันในหลายๆรูปแบบทำให้ถือว่าการควบคุมดูแลของจังหวัดระยอง อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับในเกณฑ์ที่ดี เป็นที่สร้างความประทับใจให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสังเกตได้ว่าตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่วันละ500 คน นะครับ500 คน700 คน800 คนจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยวันธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 คนต่อวัน แต่ว่าในวันเสาร์อาทิตย์จำนวนท่องเที่ยวเนี่ยนะครับในวันเสาร์เนี่ยจะเยอะเยอะมากขึ้น จากแต่ระดับจาก 2,500 คน มาเป็น 3,000 3,800 4,300 นะครับตัวเลขเพิ่มสูงขึ้น อันนี้ไม่รวมถึงวันหยุดยาวนะครับวันหยุดยาวเนี่ยหรือ long weekend เมื่อไหร่อันนี้ต้องจองล่วงหน้ากัน1เดือน2เดือนเหมือนเดิม นะฮะแต่ทีนี้ ปริมาณนักท่องเที่ยวก็เป็นปริมาณที่จำกัดรับได้ตามห้องพักที่มีอยู่ถือว่าไม่แออัดนะครับไม่แออัดมีที่ว่างเนื่องจากว่าเกาะเสม็ดเนี่ยเป็นเกาะปิดดูแลง่ายมีจำนวนอ่าวทั้งหมดเนี่ยประมาณ15อ่าวที่เป็นอ่าวสำหรับใช้การท่องเที่ยว แต่ละอ่าวจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะฮะมีการแยกโซนเช่นโซนที่จะเล่นน้ำกิจกรรมทางน้ำก็เป็นหาดทรายแก้ว นะฮะซึ่งมีหาดที่สวยเม็ดทรายขาวละเอียดความยาวประมาณ800เมตร รองลงมาก็จะเป็นอ่าววงเดือนมีโค้งลักษณะของรูปพระจันทร์นะฮะครึ่งเสี้ยวหน้าหาดเนี่ยเป็นหาดทรายสวยๆเหมือนกันยาวประมาณ400เมตร หรือท่านที่ชอบธรรมชาติชอบเงียบๆส่วนตัวโดยมากจะไปท้ายเกาะที่บริเวณอ่าวปะการังซึ่งเป็นจุดที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหน้าบ้านนะฮะหน้ารีสอร์ท และจุดดวงอาทิตย์ตกหลังรีสอร์ทสวยไม่แพ้กับแหลมพรหมเทพ นะเกาะเสม็ดมีความธรรมชาติที่สมบูรณ์มีแนวปะการังมีนกเงือก นะครับมีปูเสฉวน เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติทั้งบนบกและก็ใต้น้ำไม่ว่า ท่านจะไปที่ไหนไปเมื่อไหร่อย่างไรเกาะเสม็ดเปิดตลอดปีนะครับไปได้ตลอดปี ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม นะครับทุกวัน ก็ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านปัจจุบันนะครับมาเกาะเสม็ดง่ายดายบนถนนมอเตอร์เวย์มีเรือเฟอร์รี่มีเรือเร็วให้บริการ10 นาทีถึงเกาะแต่ท่านชื่นชอบแบบสบายๆชิลๆก็มาเป็นเรือโดยสารประมาณ25 นาทีถึง30 นาทีถึงเกาะเสม็ด มีรถโดยสาร60 คันให้บริการมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะครับอีก660 คัน ถนนหนทาง ปลอดภัยนะครับเป็นถนนคอนกรีตอย่างดี เชื่อมั่นว่าเกาะเสม็ดจะเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นความประทับใจของทุกท่านตลอดไป เชิญมาเกาะเสม็ดนะครับ